สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ้อยนะคะพรทิพย์เด่นใจค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายอีซูซุ ซ.แสงมงคลสาขาโรจนะค่ะ วันนี้นะคะเรานำสิ่งของค่ะ ยาแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ น้ำดื่มมามอบ
เทศบาลเมืองลำตาเสาตอนนี้เรา ได้จัดโรงพยาบาลสนามนะครับ ตอนนี้ก็จัด เวชภัณฑ์นะครับยาสำหรับเด็กทั้งผู้ใหญ่นะโดยเฉพาะยาแก้ไอ นะ สำหรับเด็กก็ส่วนหนึ่งนะผู้ใหญ่ก็มีนะครับ ก็จัดไว้ให้อสมไปแจกที่บ้านนะครับ ตอนนี้เทศบาลเมืองลำตาเสาก็ต้องการนะเวชภัณฑ์ สำหรับผู้ป่วยที่กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ติดต่อมาที่เทศบาลเมืองลำตาเสาได้เลยครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับไม่มีวันหยุด
มีเจ้าหน้าที่คอยรับอยู่ด้านหน้านะคะ
นะ จะมีเจ้าที่รอรับทุกวันนะครับครับผม
โอเค